หลังจากที่สหรัฐประกาศเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยที่ 19% ธนาคาร HSBC มองว่าดีกว่าที่คาด และใกล้เคียงกับประเทศตลาดเกิดใหม่ในอาเซียนอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ลดความเสี่ยงที่ไทยจะเสียเปรียบทางการค้า แม้ยังสูงกว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเคยคาดไว้ที่ 18% ค่ะ โดยการเจรจาที่ลากยาวจนถึงนาทีสุดท้ายทำให้ไทยสามารถปกป้องอุตสาหกรรมบางประเภทได้ ขณะที่ไทยเปิดตลาดให้นำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพิ่มขึ้นราว 10,000 รายการ โดยส่วนใหญ่เป็นสินค้าพลังงานและปัจจัยการผลิตขั้นสูง พร้อมอำนวยความสะดวกให้บริษัทสหรัฐเข้ามาลงทุนในไทย และตั้งเป้าลดดุลการค้าเกินดุลกับสหรัฐลง 70% ภายในปี 2573 นี้ค่ะ อย่างไรก็ตาม HSBC ประเมินว่าภาษีนำเข้าใหม่อาจทำให้ GDP ไทยปีนี้ลดลงราว 0.9% เหลือโตเพียง 1.7% แต่ความเสี่ยงด้านลบจำกัดลง เพราะอัตราภาษีไม่แตกต่างจากประเทศคู่แข่งในภูมิภาคมากนัก ขณะเดียวกันนะคะ สัญญาณบวกเริ่มเห็นจากการฟื้นขึ้นของสินค้าคงคลัง หลังลดลงติดต่อกัน 6 เดือนค่ะ ทั้งนี้นะคะ นโยบายทางการเงินก็คาดว่าธปท.อาจลดดอกเบี้ย 0.25% ในเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากภาษีและกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัว แต่หากความเสี่ยงลดลงก็มีโอกาสที่จะคงดอกเบี้ยไว้ที่ 1.75% ค่ะ